ตัวอย่างที่ 3 จงวาดกราฟของความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนสองจำนวน จากข้อความจำนวนที่ 1 ลบกับอีกจำนวนหนึ่งมีค่าเท่ากับลบ2ให้จำนวนหนึ่งคือ x และอีกจำนวนหนึ่งคือ y จากข้อความนะคะก็จะได้สมการ x ลบ y เท่ากับลบ2เสร็จแล้วก็เปลี่ยนรูปสมการให้อยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c ค่ะ จะได้ y เท่ากับ x บวก2แล้วสร้างตารางแทนค่า x เพื่อหาค่า y โดย x จะมีค่าเท่ากับลบ1 0 และ 1จากตารางนะคะ ก็จะได้คู่อันดับ 3 คู่อันดับ ได้แก่คู่อันดับลบ1 1 คู่อันดับ0 2 และคู่อันดับ1 3 เพื่อนำไปสร้างกราฟ สมการเส้นตรงค่ะเมื่อสร้างระนาบ x y เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ลงจุดของคู่อันดับ ดังนี้ คู่อันดับลบ1 1 คู่อันดับ 0 2 คู่อันดับ 1 3 เสร็จแล้วใช้ไม้บรรทัดทาบ จุดทั้ง 3 จุดแล้วลากเส้นตรง จะได้กราฟเส้นตรงของสมการ x ลบ y เท่ากับลบ2